สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบ เอ่อเครื่องดูดฝุ่นนะครับของ Shimono นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทกับ Xiaomi โยพินนะครับ Deerma DX700 นะครับ สองรุ่นนี้ในราคาตัวนี้แค่ หกร้อย เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น ส่วนตัวนี้ สองพันเก้าร้อย นะครับ มาดู ถ้าเอาน้ำหนักก็คือ Deerma หนักกว่านิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำหนัก อันนี้ผมมีของอยู่สี่อย่าง น้ำหนักจากน้อยไปหามากนะครับ มาดูว่าใครจะดูดได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าตัวนี้ Shimono นะครับ ตัวเล็กได้ ได้นะครับ ตัวนี้ยากแล้วนะ แต่ได้นะครับ ขัดเหล็กนะครับ ได้ แต่ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปว่าได้ทั้งสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวมาลองดู Deerma กันนะครับว่า สามารถ ดูดได้เหมือนกันไหม สบายนะครับ สบายนะครับ โอ้สบายนะครับ ผมว่าแรงเยอะกว่า Shimono อีก ไม่ลื่นเลย ได้นะครับ สรุปผมว่าเอาแค่เบื้องต้นเนี่ย ผมว่าแรงไม่ได้แพ้กันเลยนะครับ ดีไม่ดี Deerma เนี่ยจะดูดได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ